ข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่ 271 บ้าเอ้ย สิ่งที่ไอ้สารเลวนั่นพูดมันก็เป็นเรื่องจริงทุกอย่างนั่นแหละ แต่การบีบบังคับให้ข้าทำแบบนี้ ไอ้เจ้ากูช้างเกินนั่นมันจะต้องมีเจตนาอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่แน่ๆ ไอ้เหลี่ยมอย่างมันเนี่ยนะที่จะทุ่มเทช่วยเหลือบรรพบุรุษของตระกูลจีได้ขนาดนี้ เรื่องนี้ข้าเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่ทว่า นี่มันก็เป็นโอกาสของพวกเราเหมือนกันนั่นแหละ การเดินทางครั้งนี้เมื่อเจ้าได้เข้าไปยังภูเขาคุนซานแล้ว เจ้าก็จงระมัดระวังตัวเองทุกย่างก้าว เดี๋ยวข้าจะคอยดูเองว่าข้าสามารถกระตุ้นรูปแบบค่ายกลอันยิ่งใหญ่ที่นั่น และให้โอกาสแก่เจ้าเพื่อหลบหนีได้หรือไม่ ตราบใดที่รัวอินและก็ซูเย่อยู่ในมือของมัน แม้ว่าข้าจะหลบหนีไปได้ก็เถอะสถานการณ์ของข้าก็ยังเป็นรองเขาอยู่ดี มาดูกันว่าการเดินทางไปยังภูเขากุนซานในครั้งนี้ พวกเราจะมีโอกาสส่งไอ้เจ้าสารเลวนั่นไปลงนรกได้ไหม คุณชาย รัวอิน เจ้ามาหาข้ามีเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ รัวอินมาที่นี่ในครั้งนี้ ก็เพื่อจะมาขอร้องให้กับสหายเก่า อ๋อ เจียงเฉินสินะ คุณชายก็รู้ว่าข้ากับเจียงเฉินนั้นมาจากสถานที่เดียวกัน และพวกเราก็รู้จักกันเป็นอย่างดี เมื่อข้ารู้ว่าเขาถูกคุณชายจับตัวไป ข้าก็ไม่สามารถยืนดูอยู่เฉยๆได้ ดังนั้น รัวอิน ดูเหมือนว่าเจ้าจะต่างจากเมื่อก่อนนิดหน่อยนะ เอ๊ะ เจ้าคะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีความกล้ามากขึ้น คือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าข้ารู้สึกว่าข้าเข้าใจคุณชายดีขึ้นมากกว่าเดิมมั้ง เจ้าคะ กูช้างเกอเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวขนาดนี้เลยงั้นเหรอ นี่เขาสามารถสัมผัสได้ถึงอารมณ์ภายในใจของข้าด้วยหรือเนี่ย ฮ่า <laughs> จริงด้วย ท้ายที่สุดแล้วข้าเองก็ไม่ใช่คนเลวร้าย ดังนั้นข้าเองก็เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างมิตรสหายอยู่แล้วล่ะนะ <laughs> เอาล่ะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ข้าจะไม่สังหารสหายของเจ้า ตอนนี้เจียงเฉินถูกขังอยู่ที่คุกใต้ดิน เจ้าอยากจะไปเจอเขาไหม ไม่จำเป็นหรอกเจ้าค่ะ เพราะว่านับแต่นี้เป็นต้นไป เขากับข้าพวกเราจะเป็นเพียงแค่คนแปลกหน้ากันเท่านั้น นี่เขากำลังทดสอบข้าอยู่สินะ ถ้าอย่างนั้นตามกำหนดแล้ว พรุ่งนี้จะเป็นวันที่เจ้ากลับไปยังพระราชวังเต๋าเทียนเซียนแล้วสินะ เมื่อกลับไปแล้วตั้งใจฝึกฝนอีกหน่อย หวังว่าคราวหน้าที่พวกเราได้เจอกัน เจ้าจะสร้างความประหลาดใจให้ข้าได้บ้างนะ รัวอินจะไม่ทำให้คุณชายผิดหวังอย่างแน่นอนเจ้าค่ะ ร่างแห่งโชคชะตาอันว่างเปล่าของข้า ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะประสบความสำเร็จเพียงแค่เล็กน้อย แต่เลือดของมันก็คือยาอายุวัฒนะที่หาได้ยากยิ่ง ดูเหมือนว่าไอ้เจ้านี่คงจะอยากทำให้ข้าอ้วนก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยฆ่าข้าสินะ คุณชายเจ้าคะ นี่มันก็ดึกมากแล้ว รัวอินขอตัวกลับก่อนนะเจ้าคะ รัวอิน เจ้าจะรีบกลับไปไหนงั้นเหรอ เปล่า คือว่า ข้าคิดว่าคืนนี้ คุณชายจะต้องมีเรื่องคุยเกี่ยวกับภูเขาคุนซานอยู่มากมาย ข้าก็เลยกลัวว่าจะรบกวนท่านเจ้าค่ะ ทำไมข้าจะต้องไปคุยเรื่องของภูเขาคุนซานด้วย นั่นมันเป็นเรื่องของตระกูลเจ มันเกี่ยวข้องอะไรกับข้า ทำไมข้าถึงรู้สึกเหมือนกับว่า เจ้านั้นทำตัวระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลานะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ เจ้าก็น่าจะรู้ตัวตนของเขาอยู่แล้ว แต่เจ้ากลับไม่มาบอกข้า บอกข้ามาหน่อยสิ ว่าเจียงเฉินได้พูดอะไรกับเจ้าบ้าง เจียงเฉินก็พูดเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับคุณชายให้ข้าฟังเยอะมาก เยอะมาก เยอะมากๆเลยเจ้าค่ะ แต่ข้าก็รู้ดีว่าการที่คุณชายทำแบบนั้น คุณชายจะต้องมีเหตุผลบางอย่างอยู่อย่างแน่นอน ข้าเชื่อในตัวคุณชาย โอ้ เจ้าเชื่อใจข้าขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เจ้าไม่กลัวบ้างเลยหรือไง ว่าวันใดวันหนึ่งข้างหน้า ข้าอาจจะทำร้ายเจ้าก็เป็นได้ ข้าไม่กลัวเลยสักนิด ทุกสิ่งที่ข้ามีในตอนนี้ล้วนได้รับมาจากคุณชายทั้งสิ้น ถ้าไม่ใช่เพราะคุณชายแล้วก็ ข้าก็คงจะตายไปในโลกแห่งการฝึกฝนอันโหดร้ายนี้แล้ว ถึงแม้ว่าวันใดวันหนึ่งข้างหน้า คุณชายอยากจะทวงคืนสิ่งของทั้งหมดจากข้าไป หรือแม้กระทั่งว่าคุณชายต้องการชีวิตของข้า ข้าก็จะไม่โกรธเคืองคุณชายเลยแม้แต่น้อยเจ้าค่ะ รัวอิน เจ้ากำลังพูดล้อเล่นอะไรอยู่ ข้าจะไปทำร้ายเจ้าได้อย่างไรกันล่ะ เจ้านี่ช่างเป็นคนที่ใจเย็นมากจริงๆเลยนะ ข้าเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าระหว่างเจ้ากับข้าฝีมือในการแสดงของใครมันจะดีกว่ากันแน่ มาดูกันสิ ว่าในตอนที่เจ้าถูกข้าตอกสด การแสดงของเจ้ามันจะดีขนาดไหน เอ๊ะ นี่ข้าไม่มีทางปฏิเสธได้เลยสินะ หลังจากนั้นวันต่อมา น้อย ไอ้เจ้าคนใจร้ายนั่น เขาจัดงานเลี้ยง แต่เขาไม่คิดจะชวนข้าเลยด้วยซ้ำ เขาทำแบบนี้หมายความว่าคนแบบข้าไม่มีคุณสมบัติเข้าไปภูเขาคุนซานงั้นเหรอ ใจร้าย ใจร้าย คนใจร้าย ฮะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยากให้ข้าเข้าไป แต่ถึงยังไงซะ ข้าก็จะเข้าไปอยู่ดีนั่นแหละ เอ๊ะ ข้าได้ขอให้ผู้เชี่ยวชาญแปลอักษรของทักษะนี้ มันเรียกว่าทักษะดาบฝังวิญญาณ แต่ว่าทักษะนี่มันจะทำให้คนคนนั้นมีจิตสังหารมากยิ่งขึ้น เจ้าไม่ควรจะฝึกฝนมันมากเกินไปนัก ท่าน ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะ คนคนนั้นนั่นมันคุณชายฉางเกอนี่นา เขาคือคุณชายฉางเกองั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ข้าเคยเจอกับเขาครั้งหนึ่งที่งานเลี้ยงของพระราชวังเต๋าเทียนเซียน พวกเราไปคุยกันที่อื่นดีกว่าไหม พวกเรามีอะไรจะต้องคุยกัน ท่านได้ตัดข้าออกจากกลุ่มที่ต้องไปภูเขาคุนซานแล้วไม่ใช่เหรอ คุณชายฉางเกอพูดสูงส่ง ท่านกลับไปเถอะนะ คนแบบข้าคงจะไม่กล้าทำให้ท่านเสียเวลาหรอกเจ้าค่ะ โอ้ยโอ้ย อย่ามาพูดกันแน่กันแหนที่นี่มีคนเยอะมาก และความอดทนของข้าก็มีจำกัด อย่าได้บังคับข้า เอาแบบนี้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็อย่ามาโทษข้าก็แล้วกัน เจ้าหญิงตัวน้อยของข้า ได้โปรดขึ้นมาที่หลังของข้าเถอะ เอาท่านจอมมารบนโลกใบนี้ มีคนที่สามารถทำให้นายน้อยฉางเกอทำแบบนี้ได้ด้วยงั้นเหรอ นั่นนะสิ สาวน้อยคนนั้นเป็นใครกัน ดูเหมือนว่านางจะเป็นน้องสาวของนายน้อยฉางเกอนะ นี่เขาทำอะไรของเขากัน ว่าไงล่ะ นี่ท่านทำเรื่องน่าอายแบบนี้ได้อย่างไรกัน ข้าไม่ใช่เด็ก3 ขวบนะ ที่ข้าไม่ให้เจ้าไปที่ภูเขาคุนซานน่ะเป็นเพราะสถานที่แห่งนั้นเป็นสถานที่ที่อันตรายเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งผู้รู้แจ้งก็อาจจะต้องเสียชีวิตที่นั่น นับภาษาอะไรกับเจ้ากันล่ะ ที่เป็นเพียงแค่ผู้ฝึกยุทธตัวน้อยๆคนหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าข้ามีท่านอยู่ไม่ใช่หรือไงกัน ข้าคือไอ้เหลี่ยมที่จะไปทำเรื่องไม่ดีมากมายข้างในนั่นนะ ข้าจะพาเจ้าไปให้เจ้าเห็นข้าได้ยังไงกันเล่า ในการเดินทางครั้งนี้ข้ามีเรื่องจะต้องจัดการมากมาย ข้าไม่สามารถปกป้องเจ้าได้ตลอดเวลาหรอก ช่วงนี้ถ้าเจ้าไม่มีอะไรทำก็ไปหาเย่หมิงกงซะสิ หรือว่ากลับไปที่หมู่บ้านต้นท้อก็ได้ เข้าใจแล้ว ระวังตัวด้วยล่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง ภูเขาคุนซาน เรือเหาะสงครามสามารถเดินทางมาได้เพียงเท่านี้เท่านั้น ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีปรากฏการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นรอบๆภูเขาคุนซานบ่อยๆด้วย ในการเดินทางไปยังภูเขาคุนซานทั้งนี้ พวกเราทุกคนจะต้องระมัดระวังตัวให้มากที่สุด หลังจากที่เข้าไปข้างในแล้ว พยายามอยู่ใกล้ๆข้าเอาไว้นะ ดูเหมือนว่าตระกูลจีจะทุ่มเทกับปฏิบัติการครั้งนี้มาก มีผู้ที่แข็งแกร่งมากมายนับไม่ถ้วนมาที่นี่ในตอนนี้ ท่านหัวหน้าตระกูล ครั้งนี้ต้องขอบคุณนายน้อยฉางเกอเป็นอย่างมาก มิฉะนั้นแค่ชื่อเสียงของตระกูลจีของพวกเรา ข้าเกรงว่าพวกเราควรจะเรียกกำลังพลมามากมายขนาดนี้เพื่อช่วยเหลือท่านบรรพบุรุษไม่ได้แน่ๆ เห็นด้วยเห็นด้วย ข้าเห็นด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าข้าได้ยินมาว่าเหยาชิงและซูเย่พวกเขาทั้งสองคนมีความสนิทสนมกับกูช้างเกอเป็นอย่างมาก นี่ถือว่าเป็นโอกาสดีของตระกูลจีของพวกเราแล้วล่ะ ที่พวกเราจะสามารถก้าวขึ้นมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง ก็นะ มันคงจะเป็นเรื่องดีมากแน่ๆถ้าหากว่ากูช้างเกอกลายมาเป็นลูกเขยที่ถูกต้องของข้า แต่ว่าน่าเสียดาย ในตอนนี้เขามีเย่หมิงคงเป็นคู่มั่นอยู่ แต่ถ้าหากว่าท่านบรรพบุรุษได้รับการช่วยเหลือตระกูลจีของพวกข้าก็จะกลับคืนสู่ความรุ่งโรจน์อีกครั้ง และเมื่อถึงเวลานั้นการจะทำให้คนคนหนึ่งหายไป มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องยาก <laughs> นั่นดูนั่นสิ ดูเหมือนว่าคนจากตระกูลอันก็มาถึงแล้วเช่นกันนะ ตอนนี้มีผู้แข็งแกร่งอยู่มากมายเต็มไปหมด หลังจากที่เข้าไปข้างในแล้ว อย่าได้อยู่ห่างจากข้าเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นกูช้างเกอจะฉวยโอกาสจากพวกเจ้าเอาได้ ทราบแล้วเจ้าค่ะ ท่านลุง ขอบคุณมากขอรับท่านผู้อาวุโส คุณหนูอันหยาน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ท่านพี่ เอ๊ะ อันหยาน ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้กันล่ะ ท่านพี่เป็นคนของตระกูลอัน และข้าเองก็เป็นคนของตระกูลอันด้วยเช่นกัน ทำไมกันล่ะ พี่สาวของข้ามาได้ แต่ข้ามาไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ฮะ เจ้านี่มันฉลาดมากเลยจริงๆนะ เจ้าทำให้ข้าแทบจะตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียว พูดตามตรง เรื่องทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณท่านพี่นั่นแหละ ถ้าไม่ใช่เพราะท่านพี่ ข้าก็คงจะไม่ได้หยดเลือดเซียนหยดนั้น น้อย นี่เจ้า เจ้าคิดว่าตัวเจ้านั้นมีคุณสมบัติมากพองั้นเหรอ เจ้าคิดว่าการที่เจ้าได้หยดเลือดเซียนนั้นไป เจ้าจะสามารถเอาชนะข้าได้เนี่ยนะ เจ้าคิดยังไงกัน ถึงได้มากล้าอวดดีต่อหน้าข้าเช่นนี้ ข้าก็อยากจะเห็นเหมือนกัน ด้วยความสามารถที่เจ้ามีในตอนนี้นะ เมื่อเจ้าเข้าไปในภูเขาคุนซานแล้ว เจ้าจะมีชีวิตรอดกลับมาได้ไหม ท่านพี่ ดูเหมือนว่าท่านจะเข้าใจผิดแล้วล่ะ ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาหาท่านซะหน่อย ฮะ เจ้าว่าอะไรนะ นั่นมันคุณชายฉางเกอนี่นะ คุณชายฉางเกอมาแล้ว
คุณชายฉางเกอ อันเหยียนได้ทำภารกิจสำเร็จแล้วเจ้าค่ะ
ทำได้ดีมาก
บ้าน่า นางไปอยู่ฝ่ายเดียวกับกูช้างเกอตั้งแต่เมื่อไรกัน หรือว่าเป็นเพราะกูเซียนเอ๋ออย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะนั่นมัน เจียงเฉิน